สวัสดีค่ะ เช้านี้ปออยากจะแชร์เคสตัวเองนะ ตอนนี้ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับปอนะ ปอรู้สึกว่าอากาศมันร้อนมาก แล้วก็เมื่อหลายวันก่อน ปอปวดหัวมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะมาจากอากาศร้อนนะคะ คือไมเกรนขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูสิวนี้เห็นไหม ปอเข้าใจว่ามันปะทุจากข้างในอ่ะ คือมันร้อนมากนะ แล้วก็ ตอนนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ ไม่เคยเป็นเลยนะ เรื่องผื่น ตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นเนาะ คือไม่รู้ว่าจู่ๆมันขึ้นมาได้ไง แล้วก็มาพร้อมๆกับสิวเลยนะคะ ก็สิวที่คางเนี่ยปกติอ่ะเคยเป็นอยู่แล้ว แล้วก็นานๆก็จะ คือถ้าช่วงที่แบบเลือดจะไปลมจะมาเนาะ ถ้ามีประจำเดือนเนี่ย สิวที่คางเนี่ยจะมีอยู่แล้ว แต่ว่าเม็ดใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่ได้เป็นมานานละ แล้วก็ ตอนนี้สำหรับสิวนะ ที่ปอใช้เนี่ยโดยมากปอจะใช้ HD Clear นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี HD Clear นะ ก็ ส่วนตัวปอชอบกลิ่นของ Melaleuca หรือ Tea Tree นะคะ ปอก็จะแต้มไปเลย อันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ อาจจะต้องเจือจางกับน้ำมันมะพร้าว หรือว่าน้ำมัน Carrier Oil อื่นๆก่อน หรือง่ายสุดเลย ถ้ารู้สึกไม่อยากเหนอะหนะนะ ก็น้ำเปล่าเลยค่ะ ก็อันนี้แต้มแบบนี้ แล้วก็อาจจะ มีน้ำเปล่า หรือว่าให้ผิวบริเวณนี้เปียกน้ำเปล่านิดนึงนะ แล้วก็อย่างเงี้ยแต้มไปเลยแบบนี้นะคะ ก็ ปอเดี๋ยวก็คือจะแต้มบ่อยๆเนาะ เพราะว่ามันระเหยเร็วนะคะ ส่วน ตรงผื่นนี้นะ คือเมื่อคืนเนี่ยก็มีใช้ตัวPeppermint Touch นะคะ ที่เป็นขวด แล้วก็เข้าใจว่าตอนคืนมันคงคันน่ะ แล้วก็เกาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคิดว่ามันร้อนไง เสร็จแล้ว แล้วก็มีใช้ Copaiba ด้วยนะคะ มีใช้ Copaiba แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยปอจะมาใช้ก็คือใช้ Copaiba ควบคู่กันกับ Patchouli นะ คือ Copaiba แก้อักเสบใช่ไหม Patchouli เนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องผิวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววิธีการผสมของปอ ปอจะผสมกับน้ำมัน Carrier Oil นะ แบบนี้นะคะ ก็คือ Carrier Oil ที่ปอใช้อยู่จะเป็น Jojoba Oil นะ แล้วก็ปอจะผสมแบบนี้เลย หนึ่งหยด ของ Copaiba นะคะ อันนี้ Copaiba นะ แล้วก็ จะมี Patchouli อีกหนึ่งหยด คือกลิ่น Patchouli อ่ะ ชอบนะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบ มีความหรูหรานิดนึงนะคะ แล้วก็เป็น เขาชอบไปผสมกับพวกน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่น patchouli จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผู้ชายชอบ ตอนแรกปอมไม่ชอบเลยกับ patchouli นะ ตอนสมัยที่ไปเรียนกับอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีกลิ่น patchouli หรือว่าพิมเสนต้นเนี่ยให้ลองดม แล้วก็รู้สึกอึนมากนะคะสำหรับของ doTERRA กลิ่นของ doTERRA ตอนแรกดมแล้วก็ยังไม่ค่อยถูกใจนะคะ แต่ว่าพอหลังๆแล้วก็แบบเอ้ยกลับชอบมากขึ้นนะคะ อันนี้ปอก็ผสมกันแบบนี้แล้วก็ทานะ เดี๋ยวก็คงจะต้องทาบ่อยๆอะค่ะ แต่ว่าอันนี้มี carrier oil อยู่ก็อาจจะนานอยู่ได้นานกว่าตัวนี้ที่เป็นเมลาลูก้าที่แบบทาเพียวๆนะ ที่ไม่ได้ผสม เพราะว่า กลัวเรื่องการเหนอะหนะอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวอัปเดตแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า สำหรับภายในนะ ปอก็คงจะต้อง ปรับเรื่องข้างในด้วยนะคะ เพราะว่าข้างในน่าจะร้อนมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะ หยดใส่น้ำนะ อาจจะเป็นพวก peppermint spearmint super mint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงปอพรุ่งนี้นะ ปอจะมีทำคลิปนะ เรื่องผลไม้นะคะ เรื่องผลไม้ดับร้อนนะ ก็ลองติดตามดูได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ส่งมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ